ชาวราศีเมถุนฮะมีข่าวดีสองเรื่องนะครับในช่วงที่ดาวอาทิตย์ย้ายนะครับตั้งแต่วันที่ สิบหก พฤศจิกาถึงวันที่ สิบหก ธันวานะครับแปลว่าอ่ะย้ายแล้วนะฮะดาวอาทิตย์นะ ก็เรียกว่าย้ายจากราศีตุลไปราศีพิจิกครับ มันมีข่าวในข่าวดีเนี่ยมันมีเงื่อนไข ในข่าวดีด้วยนะฮะคือไม่ใช่ว่าอยู่ๆก็ดีนะครับไม่ฮะดวงมันทีมันมีอะไรที่สลับซับซ้อนข้อแรกก่อนนะครับ ดวงแฟน ช่วยเหลือหรือเสริมดวงเราเป็นที่ปรึกษาเป็น คนช่วยชี้แนะแนะนำหรือว่าบางที ถ้าไม่มีแฟนนะฮะก็เป็นเพื่อนสนิทก็ได้นะครับแต่บางคนนะครับต้องบอกว่า ดวงเพื่อนสนิทนะฮะหรือว่าเพื่อนสนิทมากๆนะฮะบางทีเขารู้เรื่องส่วนตัวรู้ตื้นลึกหนาบางอะไรมากกว่าแฟนก็มีนะฮะบางคนเขา เพื่อนนี่แบบแหมรู้ครบทุกอย่างนะครับเพียงแต่ว่าช่วงนี้นะครับถ้ามีปัญหาเรื่องอะไรก็ตามปรึกษาหารือกับแฟนก็ได้หรือเพื่อนสนิทก็ได้นะครับหรือบางคนนะครับเพราะว่าดาวอาทิตย์โคจรเล็งดาวพฤหัสดาวพฤหัสเป็นเจ้าเรือนภพปัตตนินะครับแล้วก็เจ้าเรือนภพกัมมะฉะนั้นถ้าดูโดยรวมนะครับมันมีดวงเขาปัตตนิคือคู่ครองหรือแฟนนะครับ แล้วก็ดวงแฟนเสริมอะไรได้บ้างเสริมเรื่องของการช่วยเหลือดูแลแก้ปัญหาบางอย่างให้สองอาจจะช่วยทางตรงทางอ้อมก็ได้นะครับทางตรงสมมติว่าช่วงนี้ตังค์ไม่ค่อยมีนะหรือมายืมก่อนนี่หรือว่ามาช่วยกันนิดนึงดิ support นิดนึงสิอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอ่านี่ยกตัวอย่างหรือทางอ้อมก็ แนะนำหน่อยจะไปหาตังค์ที่ไหนจะกู้ยืมได้ที่ไหนนะฮะนี่เป็นคำปรึกษานะครับนี่คือจุดที่น่าสังเกตนะฮะ ทีนี้นะครับบางคนบอกบางทีไม่มีแฟนแล้วก็เพื่อนก็ไม่ได้สนิทอะไรมากมายเป็นผู้ใหญ่ที่เคยช่วยเหลือดูแลหรือว่าเคยช่วยเรามาก่อนนะครับนี่ฮะนี่คือจุดเด่นนะครับฉะนั้นเพื่อนๆถ้า ใครที่เคยช่วยเหลือดูแลแก้ปัญหาหรือใครที่เคย อะไรก็ตามนะอ่าอย่างน้อยก็คอย support หรือว่าพอจะชี้แนะชี้นำอะไรบางอย่างได้นะฮะ ท่านเหล่านี้หรือคนเหล่านี้ครับอาจจะไม่ใช่แค่คนเดียวนะอ่า สามารถกลับมาช่วยเหลือเราได้อีกนะครับอันนี้คือจุดเด่นนะครับ แต่มันมีนัยยะข้อหนึ่งเพื่อนๆเตือนนิดนึงว่า ช่วงนี้ มันจะมีใครเอาเรื่องเดือดร้อนมาให้นะครับอืมเพราะว่าดาวอาทิตย์ก็เรียกว่าเจ้าเรือนสหัชชะโคจรอยู่ในตำแหน่งอริครับบางทีเพื่อนบางคน จะเอาเรื่องเดือดร้อนมาให้ ฉะนั้นเพื่อนๆจะ รับงานหรือว่าบางทีใครเดือดร้อนมาหาเนี่ยจากนี้ไปนะเอออันนี้ผมวงเล็บให้นิดนึงเผื่อเราจะได้ไม่ไม่เดือดร้อนนะฮะหรือว่าไม่ซวยตามใครเขานะครับ ช่วงจากนี้ไปถ้าใคร มาขอความช่วยเหลือจากเรานะครับ เพื่อนๆคิดดีๆนะหรือว่าต้องดูดีๆนะผมเชื่อว่า มันจะมี เรื่องที่มากกว่าที่เขาพูดนะครับบางทีเขาอาจจะเอาข้อมูลมาสักครึ่งนึงอีกครึ่งนึงไม่ได้บอกแต่ว่าให้เราไปช่วยเลยนะฮะพอเราไปช่วยเลยปุ๊บ โอ้โห มันมีอะไรที่ซุกมากกว่านั้นเยอะเลยนะฮะที่เขาไม่ได้บอกนะครับ แล้วไปช่วยปุ๊บซวยเลยนะฮะ นี่แหละครับกลายเป็นแพะกลายเป็นโอ้โหปัญหาหนักกว่าที่คาดคิดเยอะนะครับนี่คือสิ่งที่ ต้องเตือนเพราะว่า ถ้าเรา ทำตามดวงบางทีใครมาขอให้ช่วยก็ช่วยไปแต่ช่วงนี้ช่วยใครระวังตัวเองเดือดร้อนนะครับดวงศาสตร์ช้าโคจรเป็นอรินะฮะดาวที่โคจรอยู่ในเรือนของดาวอังคารด้วยค่อนข้างจะมีเรื่องร้อนๆมาให้นะครับแปลว่าพยายาม เลือกที่จะช่วยหรือ อาจจะต้องพิจารณาแบบโอ้โหหลายหลายรอบหลายตลบก่อนนะครับโอเคนะหรืออย่างน้อยถ้าจะช่วยก็ ให้มันเลยเลยช่วงหลังสิบหกครับธันวาไปก่อนนะฮะถ้าตอนนี้เดือดร้อนแน่ๆเลยนะครับอันนี้นี่คือสิ่งที่ต้องเตือนนะครับโอเคนะเรื่องที่สองครับเรียกว่าเป็น ช่วงที่มีข่าวดีเรื่องงานนะฮะดาวอาทิตย์ยังสัมพันธ์กับดาวพฤหัสดาวพฤหัสกับดาวการงานนะครับแปลว่าอย่างน้อยถ้ามีปัญหาอยู่ๆก็มีตัวช่วยมีทางออกหรือ ดาวอาทิตย์กับพฤหัสดาวเขาเรียกดาวคู่มิตรนะฮะมันสัมพันธ์ในมุมที่ มันจะมีปัญหาก่อนแล้วก็มีตัวช่วยตามมาที่หลังนะครับแสดงว่าเพื่อนๆต้องเตือนนิดนึงว่า ช่วงจากนี้ไปนะ งานมันจะมีความขลุกขลักมีปัญหาจุกจิกนะครับเรื่องที่ไม่เคยเกิดก็เกิดเรื่องที่ เรียกว่าเล็กๆก็กลายเป็นเรื่องใหญ่นะฮะแต่ตัวช่วยมาทันเวลาก็แก้ปัญหาได้ไวผู้ใหญ่เมตตาหรือคนสนับสนุนส่งเสริมมีข่าวดีๆเรื่องงานหรือมีการริเริ่มสิ่งใหม่ๆเกี่ยวข้องกับการงานสรุปในข้อที่สองคือมันจะมีเรื่องดีๆเกี่ยวกับงานนะครับแต่ว่าไม่ใช่แบบมาตรงๆเลยคืออ่ะอยู่ๆก็ได้งาน อยู่ๆก็งานสำเร็จไม่ครับ มีปัญหาก่อน แล้วเดี๋ยวหาวิธีแก้ และแก้ได้หรือ งานอยู่ๆก็มีอุปสรรคนะฮะเกิดขึ้น แล้วทำไงดี ถ้า ส่งงานไม่ทันแย่เลยอยู่ๆก็มีไอเดียวิธีคิดหรือหาคนมาช่วยแล้วก็แก้ได้ทันเวลาแล้วก็ จบสวยส่งงานได้ด้วยความสมบูรณ์นะฮะนี่คือสิ่งที่เกิดนะครับแปลว่าข้อที่สองคือมันมีข่าวดีเรื่องงานนะครับอย่างน้อยถ้ามีปัญหาก็จะมีตัวช่วยมีทางออกหรือถ้ากำลังคิดหาทางแก้ทางออกอะไรก็ตามอยู่ๆมันก็จะมีวิธีแก้แล้วแก้ได้ไวนะครับเพราะฉะนั้นข้อสองข้อที่มันเด่นๆก็แรกก็เรื่องแรกก็คืองานนะครับโอเคนะ แล้วก็เรื่องที่สองก็เรื่องของแฟนหรือคนที่เคยช่วยเหลือมาก่อนก็สามารถกลับมาช่วยเหลือได้แต่ต้องระวังใครที่เดือดร้อนหรือปัญหาบางอย่างที่ถูกโยนมาให้ทำนะฮะ มันจะมีปัญหาที่มากกว่านั้นฉะนั้นต้องตรวจสอบทุกมิติทุกมุมนะครับในสิ่งที่เราจะไปช่วยเหลือใครจากนี้ไปนะโอเคนะครับเนี่ยเรารู้ดวงล่วงหน้าจะได้เซฟเราได้เยอะเลยนะครับไปแล้วครับโชคดีครับเป็นกำลังใจนะครับสวัสดีครับ